ก็โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้ว วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูสปอยใหม่ล่าสุดของผลมังกรนะครับ เป็นสปอยที่ 3 แล้วนะเกี่ยวกับผลมังกรใหม่นะครับที่กำลังจะ rework มาเร็วๆนี้นะ สปอยนี้โพสต์มาโดยริปอินดาหรือแอดมินของ Blox Fruits โดยตรงเลยนะทุกคน โอเค ก่อนที่เข้ารับชมสปอยนะครับคนผมฝากทุกคนนะครับ กดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้คนอื่นๆที่ยังไม่เห็นคลิปผมเนี่ยมาเห็นคลิปผมได้ง่ายมากขึ้น และทำให้ผมเนี่ยมีผู้ติดตามและสร้างรายได้ได้เร็วมากขึ้นนะโอเค ผมพูดมากไปแล้ว เดี๋ยวทุกคนไปดูสปอยกันได้เลย โอเคแล้วนี่คือสปอยของเรานะครับ เป็นสปอยสกิลผลมังกรสกิลหนึ่งนะครับ ที่ไม่รู้มันเป็นสกิลไหนเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้โชว์UI นะครับ แต่ลักษณะสกิลนะครับ มันเป็นสกิลที่คล้ายกับสกิลแบบ V ของผลไฟมากเลยนะครับ หรือสกิลบอสเกงเกียก็คือแบบเหมือนเป๊ะเลยแต่แค่มันสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยมีการแบบเหมือนไฟที่หมุนรอบนะครับคล้ายๆสกิลสมอเรือสกิล Z นะ แล้วด้านความสวยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมให้คะแนนความสวยอยู่ที่9เต็ม10แล้วกันเพราะว่า มันก็สวยดีนะครับ แต่ว่ามันยังเห็นทุกอย่างไม่ชัดอะก็ถ้าเห็นชัดเนี่ยอาจจะให้10ก็ได้นะทุกคนโอเค และสำหรับทุกคนเนี่ยให้คะแนนเกี่ยวกับสกิลนี้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และก็อีกอย่างนึงนะครับ หากทุกคนสังเกตตัวละครริปอินดานะครับในรูปภาพที่ใช้สกิลอยู่เนี่ย ทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันมีหางของอะไรบางอย่างนะครับ งอกขึ้นมานะ มันเป็นคล้ายกับหางของผลทีเร็กอย่างมากเลย แต่มันอาจจะเป็นหางของมังกรนะครับก็ได้นะ เพราะว่าในอัปเดตหน้าผลมังกรมันก็อาจจะมีหางก็ได้นะครับทุกคนใครมันจะไปรู้นะ โอเคสำหรับคลิปสปอยในวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนหากทุกคนนะมีข้อติชมอะไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ และทุกคนเนี่ยชอบสกิลนี้หรือสกิลไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเพราะว่าสกิลเนี่ยผมเคยทำแบบสปอยเอาไว้เมื่อคลิปก่อนแล้วนะครับ2คลิปก่อนนะสำหรับไปย้อนดูได้เลยโอเค และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและสวัสดีครับ